สวัสดีพี่น้อง อันคลิปนี้นั่น ฝากถึงสาวนางนี่เด้อ เมื่อฟังลาวเลย เสื้อผ้านะมาทิ่มให้คอยซักมึงนี่ฮะนะทั้งเสื้อในพุ่นนะโอ้ย ส่งในก็มาทิ่มให้คอยซักพุ่นนะ พุ่นนะ ขาดดากก็มี โอ้ยมึงนี่ฮะนะพี่น้อง พุ่นนะขาดเป้าก็มี โอ้ย ว่าแม่นอัน เพิ่นถูกสะเก็ดระเบิดมาอันทั้งดากพุ่นนะฮะนะพุ่นนะขาดจุบุใจว่าอยู่ ให้จมเลยเถอะว่าเอามาละหมื่น อันแต่งโตหันนะงามงาม เออ มันส่งในเสื้อในที่แม่คอยซักพุ่นนะอัน เสื้อในป้าดฟองน้ำหนาเป็นซอกพุ่นนะฟองน้ำฮะนะพุ่นแน่ โอ้ยคารวะเพิ่นอันนมใหญ่แท้ๆเบิ่งบ่มีมีแต่ฟองน้ำโอ้ยว่ามันโอ้ยศูนย์ ศูนย์เด้คันว่าอัน เอามาเทียบกันเพิ่นว่า ผู้ใดงามผมว่าแต่สาวนางงาม ยิ่งแบ้ได้ใส่ยิ่งแบ้เด้ บ่งามบ่ เฮ้มาเบิ่งแน่ของจริงหั่นน่ะมีแต่ฟองน้ำนมก็ได้พุ่นน่ะหั่นน่ะพุ่นน่ะหนาเป็นซอกอุ้ย อันช่วงในเนี่ยพ่อทิมมาแล้วพุ่นน่ะสูตรเพิ่นน่ะพุ่นน่ะ มีแต่ทิมให้ข่อยซักเว้ามาได้ชูนเด้ หึนหึนหมื่นเด้ เอ้ย บัดยามนึงบัดว่าแต่สาวนางงาม ที่ไม่ค่อยซัก แบ้ศูนย์เลยมื้อนี้หึ โอ้ย มึนเด้ มึนแห้งเลยมื้อนี้ฮะ ฝากฮอดแถวนางได้คลิปนี่เบิ่งเลยมาซักเด้อเสื้อผ้าฮะ ที่ไปให้ข่อยนี่ซักหญิงเอ้ยมึงแน่พุ่นน่ะยักเสื้อในพุ่นน่ะ ช่วงไหนขาดขาดพ่อทิมแล้วก็พ่อไป อัน เขาป่าแล้วก็ยังมาให้ข่อยซักอยู่พุ่นน่ะโอ้ยว่ามัน ศูนย์ ข่อยศูนย์แห้งดีนี่ฮะ ว่ามาแล้ว เครียดบ่เศร้าอยู่ ทิมไว้หาจะแตกหยังเมื่อก็เมื่อซื่อๆเมื่อบ่เก็บเมื่อซักนำ ว้าวมาเลยศูนย์แห้งเด้น้องเอ้ย คลิปนี้ฝากเด้อฝากเด้อ มาเด้อเฝ้ากลับมาซักเด้อเสื้อผ้าหั่น บอกว่า มึนเด้ โอ้ยห่าเลย โอ้เกือบความ เด้ออย่าให้เครียดกันนี่เด้อ โอ้ยทีนี้อ่ะเอ้ย